ไปเอาตอนย่ามนั้นกลับไปเอาก่อนสามสิบบาทสามสิบบาทได้มาแล้วงงเอาไปเนี่ยสามสิบบาทเอาไปเลยได้ได้ก็ไปเป็ดชิบไปแล้วกูอ่าช่วยโอ้เปรตจริงพอแต่โบนี้เลี้ยงเปลืองการทุกเด็กพี่อันไงโรมาน้อยเมาเบียกูพ้นได้ใจเป็ดสิบบาทเราก็จัดเวทนะอ่ามาเหล่าตวงเหล่าเจอไรอะเตออะ
จ้าจ้าจ้าวัดดีจ้าปะดาปะดาดีดี
เจอไรอะ
จือจือกองน้องปีแกง
อ๋อน้องไอ้แกง
จับดีดีดีดูจักปีแกงกัน
ไม่รู้จักเพื่อมันมาโจ้เบียร์กูไปเป็นสิบบาทหัวมันเปรตบาท
ดีจีเหรอ
ใจอ่ะ
ผมดีใจมาจากเหมือนกันจับปีแกงไอ้แกงมันปีนอยู่ที่กับโบ
อ๋อใจ
พ่อไม้กับพื้นที่เองมันเอาไปจากไหนครับ
มันเอาไปเป็นสิบบาท
พ่อไม้กับรอยหนึ่งด้วยแต่ว่าของผมเป็นใบห้ารอยหรือที่ตอนไม้คนที่รอยนะ
ไม่เอาแล้วกูยอมเต่านี้แหละไอ้ลูกผู้ใหญ่การ
เจอดุงดุงเออ
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่อยบ้านหน่อยไปเที่ยวกันเนาะ
พันมาไปเที่ยว
ตับ
เที่ยวเนาะ
พอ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 เที่ยวไปเที่ยวดิ
เที่ยวนี่ก็
พอไปเที่ยวดิ
ดีน้อย
พอไปเที่ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินั่น
อ๋อเที่ยวตันดีกันน้อย
พอไปเที่ยวอันจะมีหน้านี่ก็ไม่รู้
อ๋อไปรถรอ
พอไปรถที่รอเดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่อยแกขับรถที่รอลงไหนได้เลยเนาะ
กัดไปพื้นนี่นี่
เดี๋ยวนี้แกตุกได้เรือไปได้
เรือปืนนี่
เรือเรือห้างเรา
แต่ที่รอได้ตุกเรื่องยาว
เดี๋ยวเราที่รอกันดีๆมาวันที่พอเรือในร้านปืนไต
ตายหลงลงเลย
นี่แหละก็
เฮ้
ตัวเราใหญ่ก็เราอีได้เลยแม่
จะดีเอิด
กระโบง
แต่เดี๋ยว
ลุงไม่ได้เราไปเดี๋ยวดิน้องไปเดี๋ยวแต่ดิน้องไปปอปาจะล่ามกันเนาะจะล่ามมันตัวในเนื้อเป็นเกลือมันเลย
จะล่ำ
เออ
เนื้อเป็นเกลือกับมันมา
ไม่
เนื้อขี้กลาด
ไม่ดีก็
พอพอจะล่ำทำเพื่อ
ปวดว่าเดี๋ยวต้องกับเราก้าวเดี๋ยวมือเลย
ไปผ่อนผ่อนตีหมดไปไปตามพอมาบอกว่าลุงธุระไปดูไป
เดี๋ยวดุงดุงโดนหน่อยดูดูนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตามพ่อมาไหนนะ
ครับ
ดุงโดนหน่อยดูนี่นะนะไปไหนนะ
ครับ
นอนนอนนอนไปไหนนะ
ครับ
เซอร์ไปตำรีที่วิลา
เจอยาก มือแบกก็ออกแปลกๆไอ้นั่นลับลับไอ้นักการเมืองก็ไม่รู้ทำไร นายกก็มาไม่ไปเป็นโรคกี่ปีแล้วกูไม่เห็นได้แก่ใคร การเมืองการเมืองมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราอย่าไปแรงการเมืองกูไม่เป็นหนังเราไม่ไปแรงเรื่องการเมืองกูไม่ชอบที่จะเริ่มเมาวันก่อนมึงรู้ไหมอ๋อ เห็นว่ายาแรงว่ามึงอะยาแรงกูแรงไอ้ควาง ค่อยเมาว่ามึงว่าเดียว หากว่าค่อยว่าที่เมาในตาฟ้า ตัวเอิม ค่อยว่าตัวเอิม ค่อยว่าเอิมยุบลุง ไอ้ไรวะเอิมยุบลุง ไอ้ไรที่เอิมยุบลุง แรงให้จับไม่ได้ไอ้จัดมันจัดได้แต่ร่างมันจัดไม่ล่ะ นายต่างดนอยู่นุก มึงเตะกลัวอะไรไหม ผมมาจับไม่ได้ว่าบุโรเพ่ จับก็จับเจ้าอันหรอกเลย ตายไม่รับเลยกูได้แรงเผื่อ จับหนักไปดังวัวเววบักบวชกันนะ จริง อย่าเล้งเรื่องการเมืองมึงว่าแต่ใจมึงแรงจริงนะ อ่อนร้อยนะก้อยก็ติดตอนนั้นว่าจะเดิมนะเผื่องานแรงจะดนเลยคุณเรียนขนาดถูกเป๋าก็ยังดนเลยก็อย่างคุณดวงจะลืม ดวงจะลืมเออดวงจะลืม อันไปนั่งห้องอาหารวันก่อนไปตบเด็ก ไปนั่งห้องอาหารไปตบเด็กเออเพื่อนชวนนะว่าเพื่อนเพื่อนชวนเออแล้วลูกจะลืมเลยเพื่อนชวนให้เรา สุเทพกับบัญญัติตัวในเพื่อนชวน น่ารู้จักมั่งไม่โยพลือ อี มันไม่เข้าใจเลยก็คน ไม่ใช่ว่าคนนั้นว่าที่ไปของงานนั้นเพื่อนชวนเนอะเพื่อนโรละ กูโลจะไปตบเด็ก เด็กนั้นมาตักคำเดียวตกตบเลยตักเพื่อเด็กนั้นมาถึงตักโอ้ยคุณดวงเฉลิมไม่เจอกันนานหล่อเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ว่าล้อมันเดิมเลยปังตบไอ้ล้อมันเดิมเนี่ยเริ่มเหมือนเดิมมึงว่ะ อ๋อเออ ก็ต้องระวังไม่ได้แลกเวอร์แลกว่าไม่ได้คำพูดทุกคำนี่ต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วมาคิด ก็เห็น ฮะก็ ไม่ใช่คนบ้านเรา มาแต่น้อยเมืองจีนลูก คนนั้นเออเจอไรเหม็นเล่าหึงอ๋อ มาแต่ไหนวะมาแต่นัวบนต้นเจียงจุนอ๋อ อ่านเออร้อยไต มาพบกูเลยว่ากรรมคนนั้นลูกคอยเชียงเต้าตั้มลักลุง อ่านเออ
ไปเลยเอาเลยไปเลยอ่ะ วันนี้เนี่ยจะไปดี
เจอร้อยก็ตุ่มมาไม่รู้ ตุ่มเออตุ่ม ร้อยแล้วมาพบกันเลยว่ากรรม คนนั้นมาเจ้าเราไม่รู้เคย ในหนังคืนนี้เคยควรบอกผมเลยเคยเมาบอกผมเลยผมจัดการให้ ผมดู